สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ ก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัว KBank ก่อนนะคะเป็น Preview นะคะ เดี๋ยวงบของตัว KBank เนี่ยก็ออกวันที่ สิบเก้า เดือนเจ็ดอะนะคะ ซึ่งโดยรวม สอง คิว สองสี่ เนี่ยเรามองโทนบวกนะคะเราคาดว่ากำไรของตัว KBank นะคะจะออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านกำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year แล้วก็ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q Year on Year ที่เพิ่มขึ้นนะคะมาจากสองอย่างหลักๆอย่างแรกคือในฝั่งของตัว Yield on Loan ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างที่สองมาจากขาของตัวค่าใช้จ่ายสำรองที่มันลดลง ด้านของตัว Q on Q ที่เราเห็น soft ลงไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลักๆอะนะคะอ่ากดดันเนี่ยมาจากในฝั่งของตัวสินเชื่อรวมอะนะคะลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q คิดเป็น Year to date เนี่ยลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ Year to date กดดันหลักๆมาจากขาของตัว Retail แล้วก็ เอส เอ็ม อี อย่างสองอันนี้ภาพไม่ได้ต่างจากเพื่อนเลยคือในฝั่งของตัวการ Repricing Fixed Deposit นะคะทำให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือในฝั่งของตัวรายได้ค่าธรรมเนียมนะคะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Bancassurance เอง Brokerage Fee เองหรือว่าเงินลงทุนเองอะนะคะก็ซอฟต์ลง Q on Q ถ้ามาดูในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล นะคะ เอ็น พี แอล เราคาดว่าอยู่ที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก หนึ่ง คิว สองสี่ ที่ สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตามภาพเศรษฐกิจเลยนะคะด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวค่อนข้างช้าแน่นอนว่าความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ของตัวลูกหนี้เนี่ยมันก็ลดลงด้วย แต่เอ่อถ้าสมมุติว่า สอง คิว เป็นไปตามที่เราคาดมันจะทำให้กำไรครึ่งปีอะนะคะอ่าคิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งปีของเราซึ่งซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ไปเช็คในฝั่งของตัวตลาดมาแล้วตลาดเนี่ยทำกำไรต่ำกว่าเราด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยโอกาสเกิด Upside มีนะคะซึ่งขาที่จะทำให้เกิด Upside ได้เนี่ยคือค่าใช้จ่ายสำรองหรือว่า Credit Cost ซึ่งเรามีการประเมินให้ด้วยว่าทุกๆการลดลงของตัว Credit Cost นะคะ ห้า Basis Point กระทบในฝั่งของตัวกำไรปี สองสี่ ของเราเนี่ยมี Upside สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระทบราคา Target Price นะคะก็จะมี Upside เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม บาทของตัว KBank อะนะคะสิ่งที่เราชอบหลักๆเลยคือการบริหารในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ถ้าคุณอาทิตย์จำได้นะคะว่าตัว KBank เนี่ยจริงๆเขามีปัญหาเรื่องของตัว Asset Quality เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณอ่าปี สองสาม แล้วเขาพยายามที่จะบริหารให้ได้นะคะซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม on track ที่ทาง KBank เขาให้ guideline ไว้เนี่ย ปี สองห้า หรือว่าปีหน้าระดับในฝั่งของตัว Credit Cost นะคะจะกลับสู่ระดับปกติคืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ basis point ซึ่งเรามองว่าตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นอ่าภาพบวกในฝั่งของตัว KBank นะคะคำแนะนำของตัว KBank ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือเป็น Buy ราคา Target Price อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณจูนนี่คือตัวแรกนะคือไม่บ่อยนะฮะที่เราจะเห็นการ preview งบของ KBank ในช่วงเนี้ย ออกมาในทิศทางที่เป็น slightly positive แบบนี้นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเออ KBank เนี่ยเป็นเน้น เอส เอ็ม อี ถูกไหมครับคุณจูน แล้วก็
ค่ะ
มีประเด็นปัญหาในเรื่องของ asset quality นะครับมีการตั้งสำรองสำรองอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจที่มันดูไม่ดีแบบนี้ เอส เอ็ม อี ก็คงแย่ไปด้วยนะครับแต่รอบนี้มาแปลก รอบนี้มาแปลกคุณจูนมองว่า ผลกำไรที่มันจะออกมาเนี่ยนะครับมันมันน่าจะออกมาในทิศทางที่เป็นบวกนะฮะโดยเฉพาะถ้าเทียบ year on year เนี่ยมันโต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะนะครับที่นักลงทุนที่ถือหุ้นธนาคารอยู่หรือว่าถือ KBank อยู่เนี่ยนะครับน่าจะมีความหวัง ใหม่ขึ้นมานะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าเศรษฐกิจบ้านเรามันดีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมว่าภาพรวมของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วยนะครับ